อเรียกไปถ่ายรูปไหนไหนไหนถ่ายไหนนะถ่ายไหนล่ะถ่ายถ่ายแอคชั่นแอคชั่นก่อนแอคชั่นก่อนแอคชั่นทำไงแอคชั่นทำไงป๋าค่ะถ่ายรูปกับป๋าถ่ายรูปกับแอคชั่นก่อนโอ้ยไม่ใช่เหี้ยมันไงกลังเราหนูหเตอยู่อ่ะปล่อยบอลปล่อยบอลโอเคถ่ายวิดีโอละโอ้โหแล้วขึ้นมาแอคชั่นทำอย่างนี้นี่ขึ้นไหนขึ้นอื